มาโอเคก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมกับเกม Dauntless นะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกนะผมว่าอาวุธของบอสไฟเนี่ยมันดียังไงแล้วก็ดีตรงไหนนะผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมมีอะไรจะบอก วันนี้ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำนะผมร้าน Point Sender ร้านนี้เนี่ยจะเป็นร้านเติมเกมราคาถูกมากเลยนะผมโดยที่มีหลากหลายเกมให้เราเลือกเติมเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกม Dauntless ที่สามารถซื้อแพ็คได้ในราคาที่ถูกสุดๆแล้วก็การเติมแพลตินัมที่สุดคุ้มนะครับผมแล้วก็จะมีอีกหลากหลายเกมให้เราเลือกเติมเลยใครที่ไม่อยากพลาดการเติมเกมราคาถูกอย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะครับผมสามารถไปใช้บริการกันได้แล้วนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนึกถึงร้านเติมเกมราคาถูกนึกถึงร้าน Point Sender นะครับผมมาผมเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาเริ่มที่ของ craft กันก่อนเลยนะก็ของ craft ชิ้นแรกที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือ Rampaging Shard นะครับผมอันนี้เนี่ยจะใช้4อันนะก็จะเป็น Epic Drop นะครับผมได้จากการที่ว่าเราเนี่ยฆ่าบอสนะครับผมฆ่าบอสไฟโอกาส drop ก็ไม่ 100% นะครับผมมาผมถัดมาก็จะเป็น Knuckle Scale นะอันนี้เนี่ยจะได้จากการที่ว่าเราเนี่ยตีมือมันให้แตกนะครับผมใช้3อันก็จะเป็นมือที่ว่ามันเป็นไฟนะผมเป็นถุงมือคล้ายๆถุงมือถัดมาก็จะเป็น Splinter นะผมอันนี้ใช้15อันจะเป็น Common Drop นะผมได้จากการที่เราเนี่ยตีขาของมันนะถัดมาก็จะเป็น Molten Morsel นะผมอันนี้เนี่ยจะเป็น Rare Drop นะผมได้จากการที่ว่าเราเนี่ยฆ่าบอสไฟนะโอกาส drop ก็จะไม่ 100% นะผมก็จะแล้วแต่ดวงเลยส่วนเงินก็ใช้เงิน 8,000 นะผมเงินในเกมถัดมาก็จะเป็นหนังของมันนะผมใช้ 1,500 อันก็จะได้จากการที่ว่าเราเนี่ยฆ่าบอสไฟนะผมอันนี้ก็จะมีโอกาสได้ 100% นะผมถ้าเกิดเราฆ่าบอสได้โอเคผมเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาดูความสามารถของอาวุธกันนะว่ามันสามารถทำอะไรได้นะ ก็อันดับแรกเลยเนี่ยให้เราเนี่ยหยิบอาวุธขึ้นมาถือไว้นะผม แล้วกดตัว G นะผมเพื่อจะใช้ท่าอ่ะพอเรากดเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นหมัดนะผม เวลาเรากดหลบเนี่ยมันก็จะเป็นการกระโดดไปอย่างนี้นะ นี่เวลากดตีปกติก็จะเป็นการต่อยธรรมดานะผม ต่อยปกติเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราคลิกขวาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเป็นการทุ่มลงไปนะ ก็จะแรงใช้ได้เลย โอเคนะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะผมเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะผมไว้เจอกันทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย